กราบเรียนท่านประธาน คุณเทิดเกียรติพร้อมมูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการพันยศสมบัติผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC ในนามของคณะผู้บริหาร ครูอาจารย์ในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ ต้องการของสถานประกอบการหรือตลาดแรงงาน โดยในปีการศึกษา 2567 นี้ การศึกษา คศ 2538 เป็นต้นมา โดยได้นำแนวคิดรูปแบบการจัดการศึกษา สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังสำเร็จการศึกษา 27 คน สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์สำเร็จ
ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เกียรติบัตรเหรียญทอง ประการ นางสาวอาภาศรีประเวน นางสาวรุจิรายานี นางสาวจารุนันท์ระวังผิด นางสาววิราชินีบุญสร้าง นางสาวพัชรสุดาบุญกว้าง นางสาวพัชรพรคำพีรภาพ นายสุภวัฒน์เดชพิทักษ์ นางสาวปัชวันสุวรรณ นายสุรักษ์จันทง นางสาวเมษาราชลี นางสาวพัชราภาพยชัย นายศักดิ์สิทธิ์แซ่เจียว นายเคนโตะทาเคดะ นางสาวประภานิชนางพัฒวีรานนท์ นางสาวอนินทิตาอริยะชัยศรี นายณัฐวีสิริเกต นายกระจ่าง นางสาวศศิวิมลศรีแก้ว นางสาวสุจินดาประนางสาวธิดาไกรทุร้าง นายธนกิจกฐินใหม่ นายธนวัฒน์ชิดรัฐา นายวีรพงษ์พรีน้อย นายยงวิทย์แสงจันทร์ นางสาวธนัญญา นิสัยมั่น มิสเงาะซุงเฮือง มิสเตอร์ตอจินเยียน นางสาวอาทิตยาภูลผล นายณัฐพลธรรมนุวัฒน์ ว่าที่ร้อยหอม นางสาวสิรินดาวิสาขะ นางสาวพัชราภรณ์วงศ์ภักดี นายฉัตรมงคลผาสุข นางสาวจิตรพรชำนาญรักษา นายสุทธิพงษ์ถิ่นฐาน นางสาวชาริสาโผยป้อง นางสาวสมัย นางสาวยุพารัตน์ลุหะ นางสาวณัฐพรเต็มศักดิ์
วิสุโขวัสมิง มีที่เดียวนะเนี่ยที่อะไรเทคโนโลยีไออาร์พีซีเนี่ย นักศึกษารับปริญญารับใบประกาศ มีครูบาอาจารย์พรมน้ำมนต์ให้ สาธุ ขอให้โชคดีทุกคนอ้าว จะได้ไปตั้งใจทำงาน เนี่ยเลย อ้าว